อ่ะโอเค <coughs> สวัสดีค่ะนักเรียน เนื่องจากครูติดโควิดเนาะ แต่ยังไงเราก็ต้องเรียนต่อไปนะคะ ทีนี้ วันนี้เนี่ยครูก็จะต้องสอนต่อแล้วเนาะ ทีนี้นักเรียนคะ จากที่เราเจอกันมานะคะ แต่ละห้องจะเจอไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยครูอาจจะต้องปรับนะคะ นักเรียนก็ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะคะ อย่างเช่นนักเรียนทุกคนทุกห้องเนี่ยรู้จักประพจน์อยู่แล้วนะคะ เช่น ครูให้ประพจน์ P แทน ครูจูเป็น <coughs> ข้าราชการครูจูเป็นข้าราชการนะคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนเรียนรู้มาจากคาบที่แล้วทั้งหลายแหล่เลยนะคะ เราก็จะรู้จักคำว่านิเสธเนาะ นิเสธ P ก็จะแทนอะไรนะ ประโยคที่เป็นนิเสธกันนะคะ ก็คือไม่ใช่ข้าราชการนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในขณะนี้เนี่ยครูจูเป็นข้าราชการจริงๆ ก็ประโยคเนี้ยก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริงถูกไหม แต่ถ้าพอมาเจอนิเสธ P ก็คือค่าความจริงก็จะเป็นเท็จทันทีใช่ไหมคะ ในทางกลับกันถ้าครูไม่ได้เป็นข้าราชการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเท็จเนาะ เพราะว่าอยู่ดีมาบอกว่าครูเป็นข้าราชการทั้งที่ความจริงครูไม่ได้เป็นนะคะ แล้วก็นิเสธ P ก็จะเป็นจริงทันทีนะคะ เพราะฉะนั้น P กับนิเสธ P เนี่ยค่าความจริงก็จะตรงข้ามกันนะคะ แล้วแต่กรณีเนาะอ่ะทีนี้อันนี้คือการทบทวนนะคะ ประพจน์เรารู้จักแล้วเนาะ ก็คือบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้ตัวเชื่อมประพจน์ที่เราเรียนไปตัวนี้และเนาะ ตัวนี้หรือนะคะ ตัวนี้ถ้าแล้ว ถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆนะคะ ก็คือเหตุไปสู่ผลเนาะ แล้วก็อะไรนะ ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อ นี่จุดๆๆจุดๆๆนะคะเนาะอ่ะทีนี้พอเราเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าก็ต่อเมื่อเนี่ยมันประกอบไปด้วยสัญลักษณ์แบบนี้กับสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ ก็คือถ้าแล้ว2อันนั่นเองไปกลับนะคะ ก็คือถ้า P แล้ว Q ใช่ไหมคะ หรือ Q แล้ว P นะคะเนาะ อย่างที่ครูเคยอธิบายไปแล้วนะคะอ่ะทีนี้พอทีนี้เราเรียนแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเรียนประพจน์อยู่2ตัวเนาะ เอามาเชื่อมกัน P กับ Q ในเมื่อพอมีประพจน์2ตัวเนี่ย ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ ค่าความจริงของ P จะมีจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ Q ก็เหมือนกัน มีจริงหรือไม่ก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยพอเราเอา2ตัวนี้มาเชื่อมกันเนี่ย มันก็จะเป็นแบบว่า จริง เป็นจริงทั้งคู่เอามาเชื่อมกัน เช่น P และ Q อ่ะ P ก็เป็นจริง Q ก็เป็นจริง เห็นไหม นึกออกไหมคะ อันนี้คือการเชื่อมประพจน์เนาะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนแบบกรณีที่มันเกิดขึ้นก็จะมีจริงกับจริง จริงกับเท็จ เท็จกับจริง แล้วก็เท็จกับเท็จ ถูกไหม นะคะ ไม่มีกรณีอื่นแล้วนะคะ ทีนี้พอเรามาดูค่ะ จริงและจริงได้อะไร เนาะ จริงและจริงก็จะได้จริง ถูกไหม ดูตามกรณีเลยนะคะ ดูเป็นบรรทัดไปเลย ต่อไป จริงและเท็จได้อะไร จริงและเท็จก็ได้เท็จเลย เท็จและจริงได้อะไร ได้เท็จเลย เท็จและเท็จได้อะไร ได้เท็จเลย เห็นไหมคะ นี่คือช่วงตัวเชื่อมด้วยคำว่าและเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจำกรณีเดียวคือ จริงและจริงเท่านั้นที่ได้จริง ก็พูดง่ายๆว่าต้องเป็นจริงตลอดเท่านั้นนะคะ ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและ ต่อไปเชื่อมด้วยคำว่าหรือ ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ ก็เป็นอะไรคะ จริงหรือจริงได้อะไร จริงหรือจริง จริงหรือจริงก็ได้จริงนะคะ ต่อไป จริงหรือกับเท็จได้อะไร ก็ยังได้จริงอยู่นะคะ เนาะ แล้วก็ถ้ามีจริงปรากฏอยู่ก็คือยังเป็นจริงอยู่ แต่ถ้าเป็นเท็จทั้งคู่ เท็จหรือเท็จเท่านั้นที่ได้เท็จ เราก็จะจำแค่กรณีนี้กรณีเดียว นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าแล้ว คือเอาประพจน์2ตัวมาเชื่อมกัน ถ้าแล้ว ก็ได้เป็นอะไรคะ เขียนไปเลยเนาะ จริงถ้าแล้วจริงได้จริง จริงถ้าแล้วเท็จก็ได้เท็จนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นจริง โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจำกรณีเดียวนะคะ เหมือนกัน P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ ดูตามกรณีลูกจริงแล้วจริงถ้าจริงก็ต่อเมื่อจริงเหมือนกันใช่ไหมค่าความจริงเหมือนกันได้จริง ต่อไป จริงถ้าแล้วเท็จ เอ้ยไม่ใช่ถ้าแล้วสิ ก็ต่อเมื่อนะคะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จอย่างเงี้ย ก็จะได้อะไรคะ ต่างกันเนาะ ค่าความจริงต่างกันก็จะได้เท็จ เหมือนกันค่ะ อันต่อไปต่างกันก็ได้เท็จ เป็นเท็จเหมือนกันได้จริงเนาะ เนี่ยเท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จได้จริงนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นกรณีที่เราจดจำเราก็จะจดจำว่าถ้าเหมือนกันได้จริง ถ้าต่างกันได้เท็จ เพราะฉะนั้นครูก็จะขมวดตารางนี้ออกมาได้เป็นดังนี้นะคะ สิ่งที่เราจะจำก็คือ เราจะจำอยู่แค่นี้เลยนะ จริงและจริงเท่านั้นที่ได้ จริง นะ แล้วก็ สองประพจน์เชื่อมกัน หรือนี่คือเท็จ หรือเท็จเท่านั้นที่ได้ เท็จ นะคะ ส่วน ถ้าแล้ว จะเป็นจริง ถ้าแล้วเท็จ เท่านั้นที่ได้เท็จ ค่ะ ต่อไปคำว่าก็ต่อเมื่อ ค่าความจริงเหมือนกัน เท่านั้นที่จะได้ จริง เราก็จะเหลือแค่นี้ให้จำ นะคะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอการเชื่อมประพจน์แบบนี้ อย่างที่เราเรียนไปนะคะ แวบ เช่นโจทย์ให้มาว่า ให้ P เป็น จริง Q เป็น เท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ นะคะ เราก็จะได้ ถ้าเกิดสมมุติครูเอา P หรือ Q เราก็จะได้เป็นอะไรคะ จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จก็จะได้อะไรเลย ได้จริงนั่นเอง เห็นไหม นี่คือข้อ1 เห็นไหมคะ มาทำง่ายๆ แค่นี้ ข้อ2ล่ะ <coughs> P และ R และ นิเสธ P ถ้าอย่างนี้ได้อะไรล่ะ เอาก็มาใส่ จริง และจริง และอะไรคะ เมื่อ P เป็นจริง นิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จ โอเค เพราะว่าค่าความจริงของนิเสธต้องเป็นตรงกันข้ามเนาะ ก็จะได้เป็นเท็จ โอเค ทีนี้เราก็ทำทีละคู่ อันนี้ได้จริง ก็จะเหลือจริงและเท็จ จริงและเท็จได้อะไร จริงและเท็จ จริงและเท็จ ก็ได้เท็จนะคะ <coughs> เนาะ เพราะฉะนั้นค่าความจริงของตรงนี้ก็จะได้ เท็จนั่นเอง อย่างนี้นะคะ เนาะนี่ก็คือเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนอะไร เราจะเรียนการหาค่าความจริงของทุกกรณี เมื่อเอาประพจน์มาเชื่อมกัน เช่น ครูเขียน ครูไม่ได้กำหนดอะไรมาเลยนะ ครูให้ P หรือ Q ให้ P หรือ Q มา เวลาเขียนก็จะได้แบบนี้ ประพจน์ P มีอะไรบ้าง ประพจน์ Q เป็นอะไรได้บ้าง มีจริง จริง จริง เท็จ เท็จ จริง แล้วก็เท็จ เท็จ เพราะฉะนั้นพอเราเอามาเชื่อมกัน ขอใส่ตารางนะคะ P หรือ Q ก็จะได้เป็นอะไรคะ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จ นี่คือค่าความจริงทั้งหมดของประพจน์นี้ ทีนี้ครูจะเริ่มไปต่อแล้วนะ ข้อ1ใช่ไหม นี่ข้อ2 จงหาค่าความจริง ทั้งหมด เมื่อ ครูเอาประพจน์ P หรือ Q และ R ทีนี้พอมันเป็น3ประพจน์ปุ๊บ แสดงว่าตารางที่เราตีมก็จะเป็น P Q R แบบนี้ก่อน ซึ่งเวลาเอา3ประพจน์มาเชื่อมกัน ครูก็น่าจะเคยแอบบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันก็จะได้กรณีที่แตกต่างกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเรามีวิธีในการเขียนดังนี้ ในเมื่อมันมี3ประพจน์ อาจจะไล่ไปแบบนี้ค่ะ เป็นจริงทั้ง3ประพจน์ก็ได้ สุดท้ายเป็นเท็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงเท็จจริง เห็นไหม จริงเท็จเท็จ ป่ะนะคะ อันนี้คือการไล่เนาะ แล้วก็อะไรอะ เท็จจริงจริง เท็จจริงเท็จ เห็นป่ะ ครูไล่ เท็จ เท็จ จริง แล้วก็เท็จ เท็จ เท็จ เห็นไหมคะ พอเป็น3ประพจน์ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มกรณีที่แตกต่างกันเพิ่มมากขึ้น เราไม่ต้องไปตกใจมันนะคะ มันก็จะเป็นแค่นี้แหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ เราต้องทำจากซ้ายไปขวา เราก็ดูนะคะ P กับ Q เนี่ยเขาหรือกันก่อน เราก็หา ได้อะไร จริงหรือจริงได้ จริง จริงหรือจริงได้ จริง จริงหรือเท็จได้จริง ตัวนี้ ได้จริง นี่ได้จริง นี่ได้จริง นี่ได้ เท็จถูกต้องลูก โอเค นะคะ เราหา P หรือ Q มาก่อน ทีนี้ต่อไปเราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม P หรือ Q ใช่ไหมคะ ไปและกับ R แสดงว่าเราหา อันนี้มาก่อน แล้วค่อยไปและกับ R นะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องใช้ จริง และ จริง ได้ จริง เห็นไหม มีลำดับในการอ่านด้วย ต่อไปนะคะ ก็เป็นจริง ไปและกับเท็จ ได้อะไรคะ ได้เท็จ ต่อไปค่ะ อ่านจริงก่อน แล้วก็ไปและกับ R นะคะ ได้ จริงและจริงได้จริง เห็นไหม จริง และเท็จ ได้เท็จ จริง และจริง ได้จริง จริง และเท็จ ได้เท็จ จริง และจริง เอ้ย เท็จและจริง ได้เท็จ ใช่ไหมคะ แล้วก็ เท็จ และเท็จ ก็ได้เท็จ นี่ เห็นไหมคะ พอเราเชื่อม3กรณี เราจะต้องอ่านแบบนี้ ทำแบบนี้ นะคะ ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือค่าความจริงทุกกรณีที่สามารถเป็นไปได้ คือจะเป็นจริง เป็นเท็จ เป็นจริง เป็นเท็จ เป็นจริง เป็นเท็จ เท็จ นี่ อย่างนี้ได้เลย โอเคเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะให้นักเรียนดูข้อนี้ อีกข้อหนึ่ง นะคะ ค่อยๆทำ ข้อนี้มีกี่ประพจน์เชื่อมกันด้วยอะไรบ้าง ต้องทำตรงไหนก่อนบ้าง ถ้าดูนะคะ เราก็จะต้องทำจากในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นเราก็ค่อยเอามาเชื่อมกับ เอ๊ะ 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 ในวงเล็บเป็นอันดับแรกก็จริง แต่อันเนี้ย นะคะ มันก็จะเป็นนิเสธของมันก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ตัวที่ใกล้ๆต้องทำก่อนเลย <coughs> เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำจากนิเสธก่อนดีกว่า อันนี้เป็นลำดับที่1 แล้วทำอันนี้เป็นลำดับที่2 จากนั้นทำตรงนี้ มาหากันนะคะ นี่เป็นลำดับที่3 แล้วก็ค่อยเอาอันนี้ เห็นไหมคะ เรามีนิเสธ2จุดนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องทำก่อน นะคะ แล้วก็มาอันนี้เป็นลำดับที่2เป็นลำดับ1ทั้งคู่นะ มีความสำคัญเท่ากัน อันนี้ทำเป็นลำดับที่3นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ไปเชื่อมกับอันนี้เป็นลำดับที่4นี่คือลำดับในการทำเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตารางค่าความจริง เขียนมาเลย แหวก มีกี่ประพจน์เนี่ย มีแค่2ประพจน์นะคะ ก็จะได้แค่4กรณีแหละ ก็มี P มี Q แค่นั้นเอง จริง จริง จริงเท็จ เท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จ อันนี้ง่ายเลย ทีนี้เราต้องหาอะไรก่อนบ้าง อย่างที่บอกค่ะ นิเสธ Q เอ้ย นิเสธ P นิเสธ Q ทำก่อน นิเสธ P ก็ไปดูที่ P ค่ะ กรณีแรก P เป็นจริง นิเสธก็เป็นเท็จ เดี๋ยวใครตามไม่ทัน กรณีแรก P เป็นจริง นิเสธ P ก็เป็นเท็จ ใส่ไว้ ต่อไป P เป็นจริง ก็เป็นเท็จ P เป็นเท็จ ก็เป็นจริง เห็นปะ นิเสธก็คือตรงข้าม โอเค ตามนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวครูลบสีเหลืองออกแป๊บหนึ่งเพื่อกันมึน โอเค ไปต่อนะลูก กลับไปที่โจทย์ ต่อไปทำอะไรคะ นิเสธ Q ถูกต้อง เหมือนเดิมค่ะ ครูไม่เขียนแล้วนะ ก็ได้เป็นอะไรคะ เท็จ ดูอันนี้เนาะ ดูช่องนี้ ตามกรณีเลย เท็จ จริง เท็จ จริง โอเค พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ต่อไปเราต้องทำอะไรนะ ลำดับที่2 ใช่ไหม ก็ต้องเป็น P ถ้าแล้ว Q ก็ต้องทำอันนี้ก่อน P อยู่ไหน Q อยู่ไหน P ถ้าแล้ว Q ก็จริง ถ้าแล้วจริงได้ จริง จริง ถ้าแล้วเท็จได้ เท็จเนาะ จำได้ จริง ถ้าแล้วจริงได้ จริง อันนี้มันต้องเป็นเท็จสิ เมื่อกี้โดนลบไปเนาะ เท็จ ถ้าแล้วจริงได้ จริง ต่อไป เท็จ ถ้าแล้วเท็จได้ จริง โอเค เราก็หามา ต่อไปเราต้องทำอันที่3 อันที่3คืออะไร คือประโยคนี้ทั้งประโยคเลย P ถ้าแล้ว Q และนิเสธ P ตอนนี้ตอบมาก่อน ใช้ช่องไหนบ้าง ใช้ช่องนี้ ถูกไหม ครูให้เป็นช่องที่1 ใช้ช่องนี้ ถูกไหม ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้ช่องไหนอีก ช่องนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ ช่องนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนก็คือจะได้แบบนี้ จริง และเท็จ ถูกไหมอันนี้เป็นจริงและกับเท็จถูกปะ จริงและเท็จได้ จริงหรือเท็จเท็จนะคะมีเท็จ1ตัวก็เท็จแล้วต่อไปจริง เอ้ยเท็จหรือเท็จเอ้ยเท็จและเท็จได้เท็จนะคะจริงและจริงได้จริง จริงและจริงได้ จริงเห็นไหมเราจะอ่านแบบนี้เนาะ นะคะครูจะเขียนตัวอย่างไว้อันเดียวนะจริง และเท็จ นะคะ โอเคตามนี้แล้วกันต่อไปค่ะลำดับที่4เราต้องทำประโยคไหนต่อ ก็ต้องทำประโยค สุดท้ายเลยใช่ไหมคะเอาทุกช่องมา เขียนก็จะได้เป็น P ถ้าแล้ว Q หรือนิเสธ P ถ้าแล้วนิเสธ Q โอ้โหโหนะคะอ่ะโอเคใช้ช่องไหนบ้าง ดู ตรงนี้คือช่องนี้ถูกไหม ตรงนี้คือช่องนี้ถูกไหมเราใช้2ช่องนี้ในการทำอ่ะเดี๋ยวครูจะลบ ไอ้พวกนี้ออกไปก่อนปึ๊บเดี๋ยวเราจะมึน อ่ะโอเค มาเราใช้2ช่องนี้นะคะ อ่านจากตรงไหนไปตรงไหนด้วยนะครูใช้สีเหลืองแล้วกัน ช่องนี้อ่านก่อน เนาะ ถ้าแล้วเนาะถ้าแล้วเนาะ ถ้าแล้วก็ช่องนี้ เท็จถ้าแล้วเท็จได้ จริง เท็จถ้าแล้วจริงได้ จริง จริงถ้าแล้วเท็จได้ เท็จนะคะ จริงถ้าแล้วจริงได้จริง เพราะฉะนั้น ค่าความจริงทั้งหมดที่จะเป็นไปได้คือเท่านี้เลย อันนี้นั่นเองนะคะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นครูมีการบ้านอันเดียวค่ะให้นักเรียนหาอันนี้ค่ะ การบ้าน นะคะ P ถ้าแล้ว Q และกับ นิเสธ P แล้วกันอ่ะเอาแค่นี้เลยนะคะการบ้านส่งมาใน Google Form